ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูวนาถพันธนู ผมมาจากบริษัท ซี พี เอฟ จังหวัดชัยภูมิ ที่ผมมาสอบอบรม ก็เพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุ ในการทำงาน ผมมาสอบอบรม ก็เพราะว่า ผมอยากจะให้การทำงานมีความปลอดภัยมากขึ้น และ ความรู้ที่อาจารย์สอน จะเอาไปประยุกต์ในการทำงานให้มีความสะดวกยิ่งขึ้น และก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายสุภเลิศสอนสางนะครับ วันนี้ก็ได้เข้าร่วมอบรมนะครับ ก็คือไฟฟ้าภายในอาคารสามจำนวน สามสิบ ชั่วโมง สำหรับผมก็เป็นบุคลากรที่วิทยาลัยเทคโนโลยีนชวินนะครับ ทางการศึกษาที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาด สาเหตุที่ได้เข้ามาอบรมไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน สามสิบ ชั่วโมงนี้ก็ปกติแล้วการใช้ไฟฟ้าเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราใช้จะมีการชำรุดไฟฟ้าบ้างที่เราต้องมีการตรวจเช็คตรวจซ่อมบ้าง แต่มันยังไม่ถูกต้องหลังจากที่ผมได้ทำการอบรม ครบจนเสร็จจำนวน สามสิบ ชั่วโมงแล้ว จึงได้เทคนิคต่างๆในการไปประยุกต์ใช้จนทำให้ต่อไฟถูกต้องแล้วก็ ที่สำคัญยังถูกต้องตามพรบที่กฎหมายกำหนดนะครับและสามารถไปรับงานว่าจ้างตามหน่วยงานของข้าราชการได้ สุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ขอขอบคุณนะครับสำนักงานนะครับพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดมหาสารคามที่มีโอกาสดีๆเช่นนี้ที่ให้ผมเข้ารับการฝึกอบรมขอขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสืบสกุลคุดจันทร์ ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นอาชีพเป็นช่างซ่อมอิสระทั่วไป ในการที่มาเข้ารับการฝึก อบรม เกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงาน เกี่ยวกับการเดินระบบไฟฟ้า ภายใน ระดับหนึ่ง วัตถุประสงค์ที่มาอบรมก็เพื่อที่จะ ต้องการนำความรู้ ไปประยุกต์ใช้ทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน แล้วก็ ต้องการอยากจะได้ใบ ลายเส้น เพื่อที่จะ เอาเป็นใบวิชาชีพ ไว้ประกอบการทำงาน เพื่อที่จะไม่ทำให้ ที่เพื่อที่จะทำให้ตัวเอง ทำงานด้วยความปลอดภัยด้วยความถูกต้อง หลังจากที่ได้รับการอบรมผ่านการอบรมผ่านการฝึกทดสอบ ในการอบรมครั้งนี้ ก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอ ขอบคุณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคาม ที่เปิดการอบรมเพื่อให้ผมได้เข้ามาได้รับการ ทดสอบและอบรมและได้ความรู้ไปปฏิบัติงานต่อไปครับผม